สุขภาพดีด้วยอาหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีประชากรสุขภาพดีที่สุดในโลก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไม หรือเป็นเพราะอาหารญี่ปุ่นอย่างนั้นหรือ องค์การอนามัยโลกระบุว่า ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นมีอายุยืนมากที่สุดและรักษาสุขภาพดีที่สุดในโลก นั่นเพราะหลายปีที่ผ่านมาพวกเธอมักไม่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ เมื่อเปรียบเทียบกับผู้หญิงในภูมิภาคอื่น พวกเธอมีอัตราการเป็นมะเร็งเต้านมและโรคหัวใจต่ำ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีอายุยืนอยู่ที่อาหาร การกิน และรูปแบบการใช้ชีวิต จะสังเกตได้ว่าชาวญี่ปุ่นนิยมรับประทานอาหาร เช่นปลา เต้าหู้ และผักเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพวกผักใบเขียวที่ล้วนแต่มีคุณค่าทางอาหารสูง อาหารญี่ปุ่นจะไม่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งมากมาย แต่จะนิยมรสชาติแท้ๆของวัตถุดิบ ทำให้คงประโยชน์ของอาหารได้ดี โดยเฉพาะเต้าหู้ที่คนญี่ปุ่นนิยมทาน จะช่วยลดไขมัน ส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท ทำให้ความจำดี และช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม นอกจากนี้ คนญี่ปุ่นชอบกินปลามากกว่าเนื้ออื่นๆ ซึ่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่าปลาเป็นอาหารที่มีโปรตีน และไม่มีผลข้างเคียงเหมือนเนื้อสัตว์อื่นๆ ทั้งยังมีส่วนทำให้อายุยืนอีกด้วย แม้แต่เครื่องปรุงรสเผ็ดสีเขียวอย่างวาซาบิ ก็มีคุณประโยชน์ทางยาหลายประการ เช่นสามารถต่อต้านการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิด และยังสามารถกำจัดพยาธิที่อาศัยอยู่ในปลา และเมื่อไม่นานมานี้ยังมีการศึกษาพบว่าวาซาบิมีฤทธิ์ต่อการต้านสารก่อมะเร็งเป็นผลดีต่อผิวหนัง และยังช่วยป้องกันเส้นเลือดอุดตันได้อีก คนญี่ปุ่นแนะนำว่าการควบคุมและรู้จักเลือกรับประทานอาหาร สามารถทำให้คุณมีสุขภาพดีได้ แต่ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยปลา การทานปลาทำให้เรามีสุขภาพดีและให้ประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไป และอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะใช้ปลาเป็นส่วนประกอบ นักโภชนาการบอกว่าในหนึ่งมื้ออาหารควรทานปลาประเภทที่มีไขมันมาก เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล และปลาทูน่าแบบที่สดๆ เพราะปลาที่มีไขมันมากจะให้โปรตีนวิตามิน และเกลือแร่ในปริมาณสูง โดยเฉพาะโอเมก้า 3 ที่บำรุงสมอง ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยให้ร่างกายมีความต้านทานสูง แต่ข้อควรระวังคือปลาที่มีไขมันสูงมักจะเก็บสารพิษ อย่างสารปรอทและสารไดออกซิน มากกว่าปลาที่มีไขมันต่ำ ขอบคุณครับ